นะ
โอเคครับก็สวัสดีครับ
ทำได้ยังไงของมันมันอ่ะ
อยู่กับผมพี่ตาหกล้อซิ่งครับ เอาเดี๋ยวมาดูเที่ยวแรก จะไปได้ไหม
อ๋ออันนี้มันเป็นสูตรใหม่ใช่ไหมกันปลิว
นั่นแหละทวงน้ำหนักทวงน้ำหนัก
มาน้ำมันเดียวโพดอย่างงี้
เนี่ยทวง ทวงน้ำหนัก เอา
มาดูมันใส่ไข่ดินมันจะใส่
เอาเอาเอาไปทางไหนกันเนี่ยสวนทางครับสวนทาง
ใส่พุงกี้มันไม่สวย
ลองทาง
ครับบ้ามาแต่เอ้ย
<laughs> ผู้เอียวผู้เอียว
ทำไหม
ทวงน้ำหนักวะ
ไปจับเด้ง อาบาโมจับเด้งถ้าดำจนโจ
ทวงน้ำหนักทวงน้ำหนัก <laughs> ผู้เอียวเธอเอ้ยเจ
ไอ้นี่ก็ได้พุงกี้ใหญ่นี่ก็ยืนตักรอตักรออย่างเดียวเลยเว้ย
รถดำถอยไม่ทันเลย ผู้ร้อนทวัด ขยายสระครับ น่าจะได้แย่ไข่มดแดงกันทุกคันนะครับพี่น้อง
น่าจะติดกระบะดีมากเลย
แย่ไข่มดแดงนะต่อไปนะพี่น้อง
ได้ไข่กินด้วยแน่นอนเลยเนี่ย
<laughs>
ได้เลยบอก
ไปเลย ฮะ <laughs> มึง เมียปลึดนี่
เฮ้ยไปโย้ย โอ้ย ไปโยบาซิ
ปะไปเอวพาสิง โอ้
ไปเยอะพาซิ
โอ้
ว่าป้าป้า
ว้าวว้าวว้า โอ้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 
นี่เนี่ยเส้นอารมณ์เนี่ยนะ
ไปได้ไปได้
เรียกน้อยอย่าไม่น้อย
เนี่ยตีโค้งเผื่อมาทางนี้หน่อย
เออวันวันไอ้โจทย์มัน
เออ
ดูเราวันโก
เออเรือเรือ
วันเรื่องเฟนะ
ขยายสระครับ
เมื่อเรื่องพาไอ้จงมันดิเลิกกินเอาเลยลองเลยเออ
ไปไปลองทางก่อนครับเมื่อกี้เที่ยวที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นเที่ยวที่สองครับ ไอ้ยะ ใส่ยังเยอะไม่ได้ครับลองดูก่อน ไม่มีรถไถด้วยนะพี่น้อง ใช้ไมโครปัดเอาครับยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวให้รถดำวิ่งพอทางมันแตกๆหน่อย
หันมองกันนี่ไม่ได้มองทาง
เล็กพลื้เนาะ <laughs> ลายตะเป้ไว้เนี่ยเล่งพลื้เนาะเนาะ ไอ้ยะ
ขนาดนายบ้างเขายังฟรีขนาดนี้เลย
<laughs> ไอ้คันนั้นเจอเปียกหน่อยไม่ได้ด้วย
เออตายกันวุ่นอยู่ นี่ครับจับสวยครับจับสวยปกติจะมาคู่กับตาน้อยนะ
วันนี้ขาดขา
ขาดขา
<laughs>
แต่ตาน้อยตามมาก็ตาน้อยทำงานอยู่ที่แถวบ้านเนาะ
เอาเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันบ้างครับ อุ้ย เจ้าของจะให้นู่นครับขุดไปถึงคันนาเลย เดี๋ยวจะมาลุ้นดูครับว่า เอ่อกลัวน้ำจะออกครับ ว่าสระฝั่งหนึ่งยังมีน้ำอยู่เลย ดินก็ค่อนข้างจะเปียกหน่อยครับข้างล่าง เอ๊ะทำไมวันนี้มันขับนิ่มจังเลยวะ ปกติมันมงมังมงมังแล้วนะนี่ โอ้ อบอุ่นดีครับอบอุ่นดีนะพี่น้อง ในช่วงหนาวก็หนาวหนาว ไปแล้วลูกแม่ เดิมคนละเที่ยวครับที่แรกนะครับ ทางอาจจะยังไม่อยู่ดีนะครับ ลองลองลอง <coughs> พอได้อยู่ครับพอได้ เออคิวต่อไปตาสวยครับลุงสวย โอ้ ตึกพอเจ๊งตา พอตึกเจ๊งอ่ะ ฮะ น่ะ ข้างนอกมีโน่โน่โน่ตรงตึกนู่นเนาะ ดินนี้ น่าจะน้ำออกนะครับต้องล้วงดู อ่ะ มีลุ้นครับอาจจะไม่ออกนะครับ ล่างแห้งอยู่ ดินแข็งอยู่ หรือว่าจะล้วงทีเดียวเลย ยังไม่ถึงน้ำนะครับ เพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ยยังมีน้ำอยู่ครับนุ่น อีกนิดนึง โรยครับแยมไปเลย ต้มหมอผีครับ อุ้ย โอ้ อุ้มเต็มๆนี่มีกระดกครับมีกระดก เมื่อกี้ค่อนข้างจะใหญ่ครับ โอ้ต้มหมอผีครับขึ้นมาทำการแสดงนะครับ ว่างจัดว่างจัด <laughs> ต้ม แกงขี้เกียจ <laughs> เป็นกลายเป็นทีมงานแก๊งขี้เกียจไก่ต้มไปแล้วนี่ <laughs> หัวหน้าแก๊งขี้เกียจครับ ลุยสหานะครับ ลูกน้องแก๊งขี้เกียจก็ไอ้ต้อมนี่แหละคนหนึ่ง <laughs> มันจะเอาผมเข้าสาขาด้วยแล้วแก๊งขี้เกียจเนี่ย อีกเมื่อกี้นึง รถแรงต้องใส่เยอะหน่อย <laughs> จำเลยเมื่อกี้ได้พอดี
ใส่เยอะไม่ว่าตัวได้เทปากบ่อ
<laughs> เย้ สวยงาม สวยงามสวยงามเออเออหน่วยเรือ
พอยังใส่ได้เก่งด้วยเปล่า
แน่น เฮ้ยเอ็กทำไมไม่เจาะทะลุเลยอ่ะ
ไว้ไว้
อ๋อเขาให้เอาคูนี่กันไว้บ่
แรกเปิดแล้วอ่ะ
อ๋อแสดงจกเลยนี่ <laughs> อ๋อต้อมหมอผีครับ อ๋อเดี๋ยวมาดู อาจารย์คริสครับอาจารย์นี่เขาเรียกเขาได้ว่าอาจารย์ได้แล้ว ต้อมหมอผีครับ ไอ้หนุ่มไร้สังกัดย้ายไปย้ายมานะพี่น้อง ไอ้ต้อม ดำได้ไหมอ่ะ เทได้ไหม เดี๋ยวไปดูหน่อยครับ <laughs> ยกดำได้ไหมอ่ะ ไม่น่าพูดเลยเทปากบอล <laughs> ได้จริงๆครับได้จริง
คิดแล้วอ่ะสามสี่เที่ยวน่วมแน่นอนตรงเนี้ย
เรียบร้อย
สวัสดีครับอยู่กับผมต้องรับเครื่องบินระเบิด เทเลย
<laughs> ว่ายักยับ
ขอสักครู่
<laughs> อัว
น่วมตรงเนี้ย แล้วมันต้องหยอดด้วยหรอมันจะเหยียบพุ่งไปเลยก็ไม่ได้
มันครุขระไงมันไม่มีรถไถทำทาง เรียบร้อย เที่ยวแรกครับต้อมหมอผี ต้องเอาไปเผาซะแล้วแบบนี้ <laughs> ครึ่งล้อเลยอ่ะ ตอมเอือตอม
แล้วบอกแล้วเทปากบอ
<laughs>
อันนี้หมานปากบ่อ
ไปเก็บตังค์กับหลวงตาตอนเย็นเด้อ เรือ เรียบร้อยเลยต้อม เที่ยวแรกเนาะ เรียบร้อยเลย อื้อ ดำไม่ลงอีก ยกเลยยกเลย ยกเลย ไม่ขึ้นให้เตะใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมตัวเตะไอ้คริสเลยครับ มันบอกไม่ขึ้นให้เตะนะ ผมผมถอดรองเท้าเตะเลยนะ ไม่ ไม่ เฮ้ยถอดรองเท้าเตะเลยถอดรองเท้าเตะเลยเดี๋ยว อังตัวนะ จะไปไหน มันบอกว่าไม่ขึ้นให้เตะเดี๋ยว เออนะดักกี่หาเลย สู้สู้ปองสู้
ตามทายฉัน
ยกยกยก ทอม เมียมันสนม
เต็มเฉยๆหมานกับรอเนี่ย วุ่นมาไม่วุ่นอ่ะ อย่าให้ออกไปไหนไอ้นี่ทางว่ะ ปั๊มรถไปมาเนาะ
นู่นไปขึ้นนู่นได้ไหม ขึ้นนู่นได้ไหม
อ้อมเนี่ยแล้วก็ตีโค้งกันเนี่ย
ยับ นี่เขาเรียกว่าหมอผีตายเพราะปาก
โอ้มันเตี้ยไง ไปเดี๋ยวรถดินเอา นับฟังแล้วไป
ได้ยินนับไหมไม่ใช่ไม่ใช่ปลาหมอตายเพราะปากนะหมอผีตายเพราะปาก <laughs> เกือบได้เตะคนแล้วเมื่อกี้
ปลาหมอใจเพราะหมอ
ปลาหมอตายเพราะหมออะไรหมอนั่นแหละตายเพราะคนไข้
ปลาหมอตายเพราะฉันตุ้ย
ปลาหมอตายเพราะฉันตุ้ย อ่าโอเคครับสนุกสนานกันพอควรนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับผม
เติมมันอัดคาราบีดิ
อ๋อครับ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 หัวหน้าครับหัวหน้าไปไปไปเดี๋ยวไปเติมมันให้เขาก่อนครับเดี๋ยวทุกแกด่า แค่นี้แหละเดี๋ยวโดนหักเงินเดือนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ